วันนี้มากินข้าวป่าเด้อพี่น้องเด้อ เด้อ เราต้องเชิญชวนผู้ชม
งัวตัวนั้นมันทับบ่ติด ขายไปก็ซื้อตัวมาใหม่ เอาแม่ลูกเลย เอาแม่ลูกเลยบัดนี้
ท้องแน่นอนเต้
ติดอยู่นะงัวว่า
บ่ต้องทับยากเต้
ทับตั้งแต่ปีกายเลยบ่ติดแม่ มันยังบ่ได้ยากกันดอก
มดลูกมันมีปัญหา
มดมันกัดมันเด้น่ะ อันหมาน่ะ มันก็ไปนั่งอยู่ขวยมดความหมายน่ะ
หอยอยู่ทางก่อน ย่านแมวกิน กินนะ
กุ้งเด้อพี่น้องเด้อ กินเลยครับ กินเลย
เซลฟี่นะ
จานนี้ มีใช้ตำหุ่งเลย
ห้องเลย
ห้าง
เอาเนาะ
ห้องหาแนวกินล่ะ
ขอกินอย่างเดียว
ย่างเลยเนาะ
สอบยังคุยกันก็ได้แม่ก๊อตแม่คักขนาด ไปยิงสอบมิดเทอมแล้วแม่นบ่นี่ บางวิชา เอายังเหลืออยู่บ่ ทิศใด ทิศหน้า
ถามว่าเราสอบบ่
สอบออนไลน์
น่าจะอาทิตย์หน้า
คือวันจันทร์วันหยังนี่คือว่าสิเปิดแล้ว
อ่านจนวินหนังสือก็ได้
อ่านคักอ่านเนี่ย
อาทิตย์ก่อนผมก็สอบ โอ้ย วินขนาดเลย ความเฒ่า อ่านหนังสือมันบ่เข้าหัวคือตอนเป็นเด็กน้อยละ
เดี๋ยวสิกินหยังบัดนี้
แม่น
สิกินหยังน้อบัดนี้
นัวมากๆ สันแมวอะ อ้วนกว่าแมวอยู่บ้านอีกเอาอยู่เนี่ย
เอาใส่ถุงให้ มันค่อยสิได้ ค่อยสิแล้ว มันบ่แล้ว
คุยเลย
เอิ้น ม้างยังเนาะบาดเนี่ย
อ้วนอาละวาดแล้ว
โวยวาย โมโห
โอ้ เพิ่นอันนั้น
เขาสิตักดอก
คนกินหญ้า
สังกะสี
หญ้าอยู่ใต้ล่างอะนะ เออ สังกะสีน่ะ